พี่อิน สวัสดีค่ะ ตากะยายจ๋า น้องอิน น้องอิน น้องอินฮู้อยู่บ่ตากับยายนี่แม่นผู้ใด หนาวค่ะพี่อิน ฝนตกด้วยจ้ะ น้องที นิยายกะ เจว่าอ๋อ เจวา เจวา ว่าอยู่เบิ่งโปรไฟล์คือจั่งเจวานี่ล่ะ เบิ่งหน้า ให้ลูกกุญแจก่อนซั้นบ่กล้าให้ลูกกุญแจบางเที่ยคนมากวนนั่นแหม ขอบใจหลายๆเด้อเจวาขอบใจหลายๆจ้ะ RL สวัสดีค่ะว่าซั่นจากเจวา อ่ะคุณยายโฉม สวัสดีค่ะ คุณยายจ๋า สวัสดีค่ะมาดามเจวาจ๋าจากป้าแมว ป้าแมวสวัสดีค่ะ ยายโฉมไหว้ไหว้ไหว้จากน้องออย คิดเยอะเก็บไปพี่กุหลาบ ลกสมองใช่ไหม ใช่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 แต่ประกาศบอกกันเด้อพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้น่ะ อยากโยนเงินให้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอันเฮ็ดบ่ได้แหมเป็นตาอยากหัวให้เพราะว่าข้ามประเทศมามันบ่ให้แหมเดี๋ยวอันมื้อแลงไปนอนกับลูกชายสิลองคุยกับลูกชายเบิ่งอยู่ว่าลูกชายสิเฮ็ดให้ได้บ่ยายโฉมสวัสดีค่ะ ยายจ๋าสวัสดีค่ะ ยายอินทำงานเลิกหรือยังห้วยวันอาทิตย์คือสิเฮ็ดงานอยู่นี่น้องอิน เออน้องอินน้องอิน ถามแหน่อันมื้อนั้นไปสวนสัตว์นั่น อันแฟนน้องอินกับลูกสาวตินั่นแม่นบ่แม่นบ่น้องอิน เลิก6 โมงเย็นค่ะ ตากับยาย เพื่อนสาวเพื่อนสาวสวัสดีจ้า ลงแล้วบ่เธอเห็นขึ้นอยู่แต่แฮ่งไปบ่ได้เพราะมันมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวบ่ได้นิโค ไทยเริ่มหนาวจ้าแม่นไผอีกน้อนิโคนี่ ยายจ๋ายายจ๋าซั่นว่า บ้านสวนสิงห์เอ้าไอ้สิงห์เจ้าบ่ทันได้เคยมาเข้าบ้านนี้จักเที่ยบ่มันคือบ่มีลูกกุญแจไอ้สิงห์ไอ้สิงห์หวัดดีหวัดดีไอ้สิงห์อ้าวบัดสิลงคือจะมีแต่พี่แต่น้องมาแท้เนาะบัดทีนี้ ขอตัวนะคะ โอเคค่ะแม่ใบ ขอบคุณนะคะแม่ใบ ขอบคุณหลายๆ ดูแลสุขภาพ แม่ใบก็บอกว่า เจวาสวัสดีค่ะ แล้วก็มาดามพอกระเทินสวัสดีค่ะ จากแม่ใบเนาะ บ้านสวนสิงห์สวัสดีค่ะ จากแม่ใบ มาดามพอกระเทินสวัสดีค่ะ จากน้องอินจัง ยายจ๋า ตาจ๋ายายจ๋าก็สวัสดีจ้ะ พี่สิงห์ พี่สวนสิงห์ แม่ทองใบสวัสดีจ้า จากมาดามพอกระเทิน น้องอินจังกับแม่ใบสวัสดีค่ะ คุณยายโฉมก็บอกสวัสดีน้องๆทุกบ้านทุกท่านนะคะ ชัตพงศ์ก็แอบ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 อย่างเดียวแสดงว่ายังไม่ฟื้นใช่ไหม แอบมาอย่างเดียวเลย แม่ใบก็บอกว่าอินจังสวัสดีจ้ะลูก สวนสิงห์ก็เย้ยวเย้ยวเย้ยวมาแล้วค่ะเนาะแม่ใบก็บอกว่าสวัสดีค่ะพี่โฉมจ๋า เจวาของเราก็เย้ยวเย้ยวเย้ยวมาอย่างเดียว ใกล้สิปีใหม่แล้วเย้ยวกันอย่างเดียวเนาะม่วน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 กันเนาะ น้องอินจังก็บอกว่า บ้านสวนสิงห์สวัสดีค่ะ คุณยายโฉมก็บอก มาขอเหรียญค่ะ อ๋อ คุณยายเพิ่งประกาศบอกอันก่อนคุณยายจะมาด้วยอีกต่างหาก คือข้ามประเทศตอนนี้ไม่ได้อยู่ไอ้นอร์เวย์เนาะคุณยาย ข้ามประเทศมาเขาบ่ให้โยนเหรียญแหม บ่รู้ ไอ้ บ่รู้คือกันมันโยนบ่ได้ เพราะว่าตอนนี้บ่ได้อยู่นอร์เวย์อยู่เดนมาร์กแหมคุณยายโฉม